วันนี้พามาที่สวนผักหวานป่าเสนารักษ์ พื้นที่สองงานเศษ ปลูกผักหวานป่ากว่า เก้าร้อย ต้น ถือเป็นสวนผักหวานป่าที่ประสบผลสำเร็จในการปลูกผักหวานป่านะคะ สามารถเก็บยอดผักหวานป่าวันละ สามถึงสี่ กิโลกรัม ส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดสดในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ราคากิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ซึ่งปกติผักหวานป่าเป็นพืชที่ปลูกยากตายง่ายและยังเจริญเติบโตช้า ต้องใช้เวลาปลูกหลายปีจึงจะให้ผลผลิต ทำให้เกษตรกรหลายรายต้องล้มเลิกความตั้งใจที่จะปลูกผักหวานป่าขาย โดยพี่เพชรจุนปานได้บอกเทคนิคให้ฟังค่ะว่า ต้องปลูกร่วมกับพืชพี่เลี้ยง คือปลูกร่วมกับต้นแค ให้ต้นแคเป็นร่มให้กับต้นผักหวานป่า เคยปลูกร่วมกับพืชอื่นแล้วไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ดังนั้นต้นแคถือเป็นพืชพี่เลี้ยงที่เหมาะสมที่สุดนะคะ
แสดงว่าต้นหนึ่งนี่เราสามารถเก็บได้ทุกมื้อตัวคันเราเรียงการเก็บแบบนี้
ได้ได้เลิกมือครับ
ครับ อย่างที่ปลูกอยู่ตรงนี้น่ะสองงานนี่
โอเค ครับ
เราเก็บจักมื้อเก็บเทื่อหนึ่งน่ะเก็บหลายสุดได้จักกิโล
ถ้าเฮาเก็บเบิดตลอดจากคุณมานี่เนาะ
ครับ
แต่ช่วงแรกนี่มันเฮาเก็บแต่ช่วงนี้
ครับ
ได้สองโลสามโลสี่โลได้
ครับ
แต่ตอนนี้ตอนนี้เนี่ย
หมายความว่าแบ่งโซนในการเก็บ
แต่ช่วงการเก็บ
อืม
ถ้าเราเก็บรวดนี่มันเก็บบ่ไหวบ่ทัน
มันหลายโพด
มันหลายเกินมันต้นหนึ่งถ้ามันไม่ใช่หน่อยยอดมันว่าล่ะ
ครับ
แต่จะมาเด็ดแต่ละยอดแต่ละยอดแต่นี่แต่ละกำนี่ไหม
เอ่อ ราคา
เนี่ย
ราคาผักหวาน
ครับ
ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดที่เราขายมา ต่ำสุดที่เคยขายเท่าใดแล้วก็สูงสุดเท่าใด
ตามสุดนี่มันก็บ่เกินสามร้อยสองร้อย
ครับ
สูงสุดสามร้อย
ครับ อยู่สองร้อยถึงสามร้อย
ครับ
อย่างรายนี้ก็จะปลูกแคเป็นพืชพี่เลี้ยง ซึ่งก็จะขายแคก่อน
ครับ ครับ
อ่าต่อมาก็สามารถขายผักหวานตามได้
ครับ
แล้วก็เป็นที่นิยมนะคะของเกษตรกรหรือว่าของประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะอีสานเราฤดูนี้อีกหน่อยก็จะมีอาหารที่ทำเมนูคู่กันไปได้ เช่นไข่มดแดง
ครับ
เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็อยากจะแนะนำให้เกษตรกรนะคะได้นำไปเป็นแนวคิดในการที่จะปลูกพืช
ครับ
ในบริเวณที่มีพื้นที่จำกัดที่ไม่มีพื้นที่เยอะๆ
ครับ
การทำแบบสวนผสมอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะทำได้ในพื้นที่ที่จำกัดไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่หลายๆไร่
ครับ
ก็จะสามารถให้ครอบครัวเนี่ยมีรายได้แล้วก็มีผลตอบแทน ต่อพื้นที่แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงชีพได้เป็นอย่างดีค่ะ
ทางด้านเกษตรจังหวัดหนองคายมีนโยบายในการส่งเสริมให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่ม โดยเลือกเกษตรกรที่ปลูกพืชชนิดเดียวกัน หรือคล้ายกันในพื้นที่เดียวกัน เป็นการส่งเสริมการเกษตรในระบบแปลงใหญ่ แต่ถ้าเป็นพืชที่มีช่องทางการตลาดที่ดีอย่างเช่น การปลูกผักหวานป่า ก็จะมีการส่งเสริมให้เกษตรกรได้หันมาปลูกในบริเวณที่มีพื้นที่จำกัด มีผลตอบแทนสูง มีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ